สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวคือน้ำซาวข้าวปกติธรรมดาเนี่ยนะคะ ที่เราเวลาเราหุงข้าว หรือว่าเราแช่ข้าวเหนียวนะคะ จะนึ่งข้าวนะคะ เราล้างข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ แบ่งเอาน้ำซาวข้าวของเขามานะคะ ในน้ำซาวข้าวนี่จะมีประโยชน์นะคะ น้ำซาวข้าวธรรมดาธรรมดานี่แต่ประโยชน์เพียบเลยนะคะ อุดมไปด้วย สารอาหารหลายๆอย่างนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ส่วนผสมก็จะมี นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นยาคูนะคะ ขวดเล็กๆ เราก็จะใช้1ขวดนะคะ แต่นี่ขวดใหญ่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวพอนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ ขวดค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ทำง่ายมากๆเลย ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่น้ำจุลินทรีย์ซาวข้าวเนี่ยปกติเราซาวข้าวธรรมดานะคะ เราแค่เอาไปรดต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยค่ะ ก็งามแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่นะคะ ขวด นี่ก็คือ เทใส่ขวดลงไปเลยนะคะ ใช้เป็นขวดน้ำนะคะ 1.5 ลิตรค่ะ แล้วก็ใส่ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ปล่อยที่ว่างไว้ด้วย เราก็จะใส่ในส่วนของนมเปรี้ยวนะคะ ประโยชน์ทุกอย่างนะคะจะอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่น้ำซาวข้าวนะคะ ส่วนผสมนี้เราก็คือเป็นตัวช่วยนะคะ ก็คือนมเปรี้ยวค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเป็นขวดเล็กแค่1ขวดนะคะ ถ้าเป็นขวดแบบนี้ก็คือใช้แค่ครึ่งขวดพอนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนี่ก็จะเป็นอาหาร ของจุลินทรีย์นะคะ เราทำเป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย3ช้อนโต๊ะนะคะ มันเป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้านนะคะ สูตรน้ำซาวข้าวเนี่ย ปกตินะคะ สมัยเป็นเด็กๆเนี่ยเรา ก็ไม่ได้เข้าถึงวิวัฒนาการอะไรเยอะแยะนะคะแชมพูอะไรบางทีอยู่ตามบ้านนอกอะไร ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ซื้อแชมพูใช้นะคะ ก็สมัยเป็นเด็กก็ น้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะ เราสระผมนะคะ ใช้สระผม ก็ว่ามีประโยชน์ดีนะคะบำรุงผมให้ดกดำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่า นี่นะคะ เขย่าเข้ากันนะคะ แล้วก็ไปหมักตั้งทิ้งไว้ค่ะ 7 วันเองค่ะ เราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราหมักครบ 7 วันแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำไปใช้นะคะ รดน้ำตามโคนนะคะ หรือว่าฉีดพ่นทางใบ ก็ได้นะคะ รด พืชผักได้ทุกชนิดนะคะ หรือจะรดต้นไม้ก็ได้นะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ การฉีดพ่นทางใบก็คือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตร สำหรับฉีดพ่นทางใบนะคะ แต่ถ้าเป็น เราลดลงดินนะคะ เราก็จะใช้ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ ราดลดลงไปที่พื้นดินนะคะ บริเวณโคนต้นนะคะ ก็จะใช้อัตราส่วน 3-4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ น้ำซาวข้าวนี่อุดมไปด้วยประโยชน์มากมายนะคะ เราก็สามารถนำไปฉีดพ่นต้นไม้นะคะ ดอกไม้พืชผักของเรานะคะ ให้งามนะคะ ก็ใช้แบบ ปุ๋ยแบบชาวบ้านนะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษจากสารเคมีนะคะ เราก็กินแบบสบายใจนะคะ ปลูกกินเอง ซื้อตามตลาดนี่บางครั้งเราก็ยังหวั่นใจ กับสารเคมีนะคะ ทุกวันนี้วิวัฒนาการเยอะมาก สารพัดนะคะ สารเคมี เราก็ปลูกกินเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อร่างกายของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ